หากหกเฮาตึกหักเหมือนเก่าหากที่สู่ป่าแป้นเมื่อวันนั้นอํายามลืมอํายามลืมเมื่อเฮาอยู่ซ้อมกันปีดตึตกตอรอเฮาหักสู่ไว้ยอยู่กูยา เขาโคหูอยู่ว่าเขาเปดกันมาป่อหึมเขาอยู่ก็ดีๆมาก็ป่อหึมป้วยจัย์ปานปีในกวนมันเตีสางเฮ็ดเจิงหื้อลาในใจของเขามันมีไว้สู้ก็เลียวสู้ก็เลี้ยวอำมยามมไพ่ยเข้ามาสู้อยู่ เสียมือสู้ปไปไมมีความว่าเสถึงสู้เตในใจอของเฮามันมีไว้สู้ก็เลี้ยวสู้ก็เลี้ยวเฮ็ดให้เขาเปลี่ยนห้างถึงเมือเ่อลียวอยู่ที่ไหลก็เสถึงสู้เตในถามเขาย้อนเฮาหักสู้หนาไป เขาดุไปสู่อยู่ไว้มนันมีความหมายมีอยู่อมีอยู่ที่สวนถึงเขาอำน,นันสู่ึ้นว่าดีอ่อำปอกขึ้นมาเขาก็หูอยู่ว่าเขาเป็ดกัน มาปอหึเขาอยู่ก็ติสีก็มาปอหึงปวยสัตว์ปานปีนควันมันได้สร้างเฮ็ดเงหืลาในใจของเฮามันมีไว้สู้ก็เร็วสู้ก็เร็วอํายามีภัยเข้ามาสู้อยู เจมเมอร์สู้ไปไม่มีความวาดเจึงสู้เดะในใจอของเฮามันมีไว้สู้ก็เรียวสู้ก็เรียวเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนห่างถึงเมื่อเรียวอยู่ดีไรก็เจถึงสู้เดชในทามเขาย้อนเฮาหักสู่หนาอเอาค้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ปันพี่หักคื่อ,องเปานะครับ